พระเวสสันดรชาดก กัณท์ที่ 5 ชูชก กาลนั้น มีพราหมณ์คนหนึ่ง ชื่อชูชก อาศัยอยู่ในหมู่บ้านพราหมณ์ชื่อว่าทุนวิทะ แคว้นกลิงครัฐ เที่ยวภิกขาจารได้ทรัพย์ 100 กหาปณะ นำมาฝากไว้ที่สกุลพราหมณ์แห่งหนึ่ง แล้วก็ออกไปตระเวนหาทรัพย์อีก เมื่อชูชกจากไปช้านาน สกุลพราหมณ์นั้นก็นำกหาปณะที่ชูชกฝากไว้ไปใช้จนหมด ภายหลังชูชกกลับมาทวง ก็ไม่สามารถจะคืนทรัพย์นั้นให้ได้ จึงยกธิดาชื่อนางอมิตตาให้แก่ชูชกเป็นสิ่งทดแทน พราหมณ์ชูชกได้พานางอมิตตาไปอยู่ในหมู่บ้านทุนวิทะพราหมณ์ แคว้นกลิงครัฐ นางได้ปฏิบัติพราหมณ์โดยชอบ ครั้งนั้น พวกพราหมณ์หนุ่มๆ เห็นข้อปฏิบัติของนางอมิตตาที่มีต่อชูชก ต่างไปคุกคามภรรยาของตนว่า นางอมิตตา ปฏิบัติพราหมณ์ชราโดยชอบ พวกเจ้าทำไมประมาทต่อเราทั้งหลาย ไม่ทำหน้าที่เยี่ยงนางบ้าง ภรรยาเหล่านั้นคิดว่า พวกเราจักยังนางอมิตตาให้หนีไปเสียจากหมู่บ้านนี้ คิดดังนี้แล้ว จึงชักชวนกันไปประชุมที่ท่าน้ำ นางพราหมณีเหล่านั้นไปตักน้ำที่ท่าน้ำ พากันบริภาษนางว่า แน่ นางอมิตตา เหตุใดบิดามารดาของเจ้า ญาติของเจ้า จึงมอบตัวเจ้าให้ชูชกพราหมณ์แก่ ทั้งที่เจ้ายังสาวอยู่อย่างนี้ บิดามารดาของเจ้าคงหาชายอื่นให้เจ้าไม่ได้ จึงยกเจ้าให้ชายแก่อย่างนี้ หรือเจ้าคงทำบาปกรรมอันใดไว้ จึงได้มาอยู่ในเรือนของพราหมณ์แก่ ทั้งที่ยังเป็นสาวอยู่ การถูกงูกัดก็ไม่เป็นทุกข์ แม้ถูกแทงด้วยหอกก็ไม่เป็นทุกข์ แต่การมีสามีแก่นั่นแหละเป็นทุกข์ เจ้ายังเป็นสาวรูปงาม จงกลับไปอยู่ในตระกูลญาติของเจ้าเถิด นางอมิตตาได้ฟังคำบริภาษจากพวกนางพราหมณี ก็ถือหม้อน้ำเดินร้องไห้กลับไปยังเรือนของตน ครั้นชูชกถามว่า ร้องไห้ทำไม นางจึงกล่าวว่า ข้าแต่พราหมณ์ ฉันจะไม่ไปสู่ท่าน้ำเพื่อตักน้ำมาให้ท่านอีก เหล่านางพราหมณีทั้งหลายที่ท่าน้ำ พากันด่าบริภาษฉัน เพราะเหตุที่ท่านเป็นคนแก่ ชูชกกล่าวว่า นางผู้เจริญ เจ้าอย่าได้ทำการงานเพื่อฉันเลย ฉันจักตักน้ำเอง เจ้าอย่าขัดเคืองเลย นางอมิตตากล่าวว่า ฉันไม่ได้เกิดมาในตระกูลที่ใช้สามีให้ตักน้ำ ฉันจักไม่อยู่ในเรือนของท่าน หากท่านไม่นำทาสหรือทาสีมาให้ฉัน ชูชกกล่าวว่า แม่พราหมณี ทรัพย์สมบัติของฉันไม่มี ฉันมิอาจหาทาสหรือทาสีมาเพื่อรับใช้นางได้ ฉันจักบำรุงนางผู้เจริญเอง เจ้าอย่าขัดเคืองเลย นางอมิตตาอันเทวดาดลใจ กล่าวกับพราหมณ์ชูชกว่า ฉันได้ยินมาว่า พระราชาเวสสันดรประทับอยู่ที่เขาวงกต ท่านจงไปทูลขอทาสและทาสีจากพระองค์ เมื่อท่านทูลขอแล้ว พระองค์ผู้เป็นขัตติยชาติ เป็นผู้ไม่อิ่มในการบริจาคทาน จักพระราชทานทาสและทาสีแก่ท่าน ชูชกกล่าวว่า ฉันเป็นคนแก่ไม่มีกำลัง หนทางก็ไกล เขาวงกตนั้นไปได้แสนยาก เจ้าอย่าคร่ำครวญไปเลย อย่าน้อยใจเลย ฉันจักบำรุงนางผู้เจริญเอง เจ้าอย่าขัดเคืองฉันเลย นางอมิตตากล่าวว่า ท่านเป็นคนขลาด ยังไม่ทันถึงสนามรบ ไม่ทันได้รบก็ยอมแพ้ฉันใด ท่านยังไม่ได้ไปก็ยอมแพ้ก่อนแล้วฉันนั้น ดูก่อนพราหมณ์ ถ้าท่านไม่หาทาสหรือทาสีมาให้ฉัน ฉันจักไปจากสำนักของท่าน เมื่อใดท่านเห็นฉันแต่งกายงดงาม เที่ยวไปในงานมหรสพ หรืองานนักขัตฤกษ์ เมื่อนั้นความทุกข์จักมีกับท่าน เมื่อฉันรื่นรมย์กับชายอื่นๆ ความทุกข์ก็จักมีแก่ท่าน เมื่อท่านผู้ชราแล้ว พิไรคร่ำครวญอยู่เพราะไม่เห็นฉัน ร่างกายของท่านที่งอคุ้มลงก็จักงอยิ่งขึ้น ผมที่หงอกก็จะหงอกมากขึ้น พราหมณ์ชูชกได้ฟังดังนั้น ก็ตกใจกลัว ยอมตกอยู่ในอำนาจของนางอมิตตา ละล่ำละลัก กล่าวกับนางว่า เจ้าจงรีบจัดเสบียงเพื่อเดินทางให้แก่ฉัน เตรียมขนมที่ทำด้วยงา ขนมที่ปรุงด้วยน้ำตาล ขนมที่ทำเป็นก้อนด้วยน้ำผึ้ง ทั้งสัตตุก้อนสัตตุผง ฉันจะรีบไปเพื่อพาสองกุมารมาให้เป็นทาส กุมารกุมารีทั้งสองนั้นคงไม่เกียจคร้าน คงจักรับใช้เจ้าได้ตลอดทั้งวันทั้งคืน นางอมิตตารีบตะเตรียมเสบียง แล้วบอกแก่พราหมณ์ชูชก ให้ซ่อมประตูเรือนที่ชำรุดให้มั่นคง ชูชกได้หาฟืนมาแต่ป่า เอาหม้อตักน้ำใส่ภาชนะทั้งปวงในเรือนไว้จนเต็ม แล้วถือเพศเป็นดาบสในเรือนนั่นเอง สอนนางอมิตตาว่า นางผู้เจริญ จำเดิมแต่นี้ไป ในเวลากลางคืน เจ้าอย่าออกไปข้างนอก จงเป็นผู้ไม่ประมาท จนกว่าฉันจะกลับมา สอนนางดังนั้นแล้ว สวมรองเท้า ยกถุงย่ามที่บรรจุเสบียงขึ้นสะพายบ่า ทำประทักษิณนาง มีในตาเต็มไปด้วยน้ำตาด้วยความอาลัย แล้วหลีกไปสู่สีพีนคร เพื่อแสวงหาทาสและทาสี เมื่อเดินทางถึงสีพีนคร ได้ถามประชาชนที่ประชุมกันในที่นั้นๆว่า พระเวสสันดรประทับอยู่ที่ไหน เราจะไปเฝ้าพระบรมโพธิสัตว์ได้ที่ไหน ชนเหล่านั้นตอบพราหมณ์ว่า ดูก่อนพราหมณ์ พระเวสสันดรถูกพวกพราหมณ์เช่นท่านเบียดเบียน เพราะทรงให้ช้างปัจจยนาคเป็นทานแก่พราหมณ์ชาวกลิงครัฐผู้มาขอ จึงถูกขับไล่ออกจากแว่นแคว้นของพระองค์ เสด็จไปประทับอยู่ณเขาวงกต พร้อมด้วยพระโอรสและพระมเหสี ชนเหล่านั้นกล่าวกับชูชกว่า พวกท่านทำพระราชาของพวกเราให้พินาศ ยังมายืนอยู่ในที่นี้อีก ต่างพากันถือก้อนดินและท่อนไม้ ไล่ชูชกให้ออกไปจากนคร ชูชกถูกเทวดาดลใจ ให้หลงจากทางที่จะไปสู่เขาวงกต กลับเข้าไปในป่าที่เต็มไปด้วยสัตว์ร้าย มีแรดและเสือเหลืองเป็นต้น ชูชกถือไม้มีสีดังผลมะตูม อีกทั้งเครื่องบูชาไฟและน้ำเต้าพะรุงพะรัง มุ่งหน้าสู่ป่าใหญ่ที่ได้ยินว่าพระเวสสันดรประทับอยู่ ชูชกได้หลีกไปไกลจากทางที่ไปเขาวงกต ฝูงสุนัขป่าก็ห้อมล้อมพราหมณ์ผู้ไม่สำรวม เดินเก้เก้กังกังเข้าไปในป่า พราหมณ์หนีขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ ประกาศเสียงก้องในราวไพรนั้นว่า ใครจะพึงบอกข่าวแก่พระเวสสันดร พระราชบุตรผู้ประเสริฐ ผู้ทรงชำนะมัจฉริยะคือความตระหนี่ ไม่ปราชัย ผู้ประทานความปลอดภัยในเวลามีภัยแก่เรา พระองค์เป็นที่พึ่งของชนทั้งหลาย ใครจะพึงบอกข่าวสารแก่พระเวสสันดรมหาราช ผู้เปรียบเสมือนแม่ธรณีแก่เราได้ พระองค์เป็นที่อาศัยของเหล่ายาจก พระองค์ทรงหนักแน่นในทาน ดังเช่นพื้นปฐพี เป็นที่อาศัยแห่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ใครจะพึงบอกข่าวสารแก่พระเวสสันดร ผู้เปรียบเหมือนสาครแก่เราได้ สาครเป็นที่ไปแห่งแม่น้ำน้อยและแม่น้ำใหญ่ พระองค์เป็นดั่งสระน้ำที่มีท่าน้ำอันงาม ลงดื่มได้ง่าย มีน้ำใสเย็นน่ารื่นรมย์ ดาดาษไปด้วยดอกบุณฑริก ดอกอุบล ประกอบด้วยละอองเกสรอันหอมหวน ใครจะพึงบอกข่าวสารแก่พระเวสสันดร ผู้เปรียบเหมือนต้นไม้ใหญ่แก่เราได้ พระองค์เปรียบประหนึ่งต้นนิโครธใกล้ทาง มีร่มเงาน่ารื่นรมใจ เป็นที่อาศัยของคนเดินทางผู้เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ได้เข้ามาพักพิงในยามร้อน ใครจะแจ้งข่าวของพระเวสสันดรผู้ทรงมีคุณเห็นปานนั้นแก่เรา เมื่อเราเข้ามาในป่าใหญ่ พร่ำเพ้ออยู่อย่างนี้ หากจะมีบุคคลใดบอกว่า ข้าพเจ้ารู้ข่าว บุคคลนั้นชื่อว่า ยังความร่าเริงให้เกิดแก่เรา บุคคลใดบอกข่าวว่า ข้าพเจ้ารู้จักนิวาสถานของพระเวสสันดร บุคคลนั้นพึงประสบบุญมิใช่น้อย ด้วยคำบอกเล่าคำเดียวนั้น พรานเจตบุตรเป็นพรานล่าเนื้อ ที่เหล่าพญาเจตราชทั้งหลาย ตั้งไว้เพื่ออารักขาพระเวสสันดร เที่ยวอยู่ในป่า ได้ยินเสียงคร่ำครวญของชูชก คิดว่าพราหมณ์นี้คงจะติดตามมาขอพระนางมัทรีหรือพระโอรสพระธิดาเป็นแน่ จึงพากเพียรบุกบั่นมาจนถึงป่าใหญ่ เราจักฆ่าพราหมณ์นี้ในที่นี้เสีย คิดดังนี้แล้ว เข้าไปใกล้ชูชกแล้วกล่าวว่า แน่พราหมณ์ แกเป็นคนมีปัญญาทราม จะมาทำในสิ่งที่ไม่ใช่กิจ มาจากรัฐสู่ป่าใหญ่เพื่อแสวงหาพระราชบุตร ดุจนกกระยางหาปลา ข้าจักไม่ไว้ชีวิตแก่เจ้าในที่นี้ ลูกศรนี้อันข้ายิงไปแล้ว จักดื่มโลหิตของแกในบัดนี้ ข้าจักตัดหัวแก ผู้ตกจากต้นไม้ให้เหมือนตัดตาล แล้วเฉือนเนื้อหัวใจ พร้อมทั้งตับไตไส้พุง มันข้น และเยื่อในสมองของแก บูชายัญแก่เทวดาผู้รักษาหนทาง จักไม่ให้แกมีชีวิตเพื่อนำพระมเหสี หรือพระโอรสพระธิดาของพระเวสสันดรออกไปจากป่านี้ได้ ชูชกได้ฟังคำของพรานเจตบุตรแล้วเกิดความกลัว คิดว่าพราหมณ์นี้รู้เจตนาของเรา สะดุ้งกลัวต่อมรณะภัยในถ้อยคำของพราน จึงกล่าวมุสาว่า ดูก่อนเจตบุตร ข้าเป็นพราหมณ์ทูต เจ้าจงฟังข้าก่อน ชาวสีพีทั้งปวงทั้งหลาย หายขัดเคืองพระเวสสันดรแล้ว พระชนกทรงปรารถนาจะพบพระโอรส ทั้งพระชนนีของท้าวเธอก็ถอยกำลัง พระเนตรทั้งสองก็เสื่อมโทรมไปโดยกาลไม่นานเลย เพราะทรงกันแสงด้วยอาลัยในพระโอรสและพระนัดดาเป็นนิจ ดูก่อนเจตบุตร ข้าเป็นผู้อันพระราชาพระราชินีส่งมาเป็นทูต เจ้าจงฟังข้าก่อน ข้าจักมาทูลเชิญพระเวสสันดร และพระโอรสกลับสู่เชตุดร ถ้าเจ้ารู้เจ้าจงบอกหนทางแก่ข้าเถิด กาลนั้น พรานเจตบุตรหลงเชื่อคำที่ชูชกกล่าว คิดว่าเป็นความจริง บังเกิดความโสมนัสว่า พราหมณ์ผู้นี้เป็นทูตจักมาเชิญทูลเสด็จพระเวสสันดร พระนางมัทรีและพระราชโอรสราชธิดา ให้กลับสู่นครสีพี จึงให้การต้อนรับ ผูกสุนัขทั้งหลายไว้ให้อยู่ในส่วนข้างหนึ่ง แล้วเรียกพราหมณ์ชูชกลงจากต้นไม้ ให้นั่งบนที่ลาดกิ่งไม้ ให้บริโภคอาหารอย่างสมบูรณ์ พลางกล่าวปฏิสันถานว่า ข้าแต่พราหมณ์ ท่านเป็นทูตของพระเวสสันดรผู้เป็นที่รักของข้า ข้าจะให้กระบอกน้ำผึ้งและขาเนื้อย่างเป็นบรรณาการแก่ท่าน เพื่อเป็นเสบียงเดินทาง และจักบอกทางที่พระเวสสันดรประทับอยู่แก่ท่าน ชูชกได้ฟังคำของพรานเจตบุตรดังนี้แล้ว ก็มีใจยินดีเป็นอย่างยิ่ง สรุปกัณฑ์ชูชก พราหมณ์ชูชกแม้จะเป็นยาจกเที่ยวขอทาน แต่ยาจกผู้นี้ก็เป็นส่วนที่เพิ่มบารมีทานให้แก่พระเวสสันดร ทำให้พระองค์มีโอกาสได้ทรงบำเพ็ญทานบารมีอันยิ่งใหญ่ คือทรงบริจาคพระโอรสพระธิดาให้แก่พราหมณ์ชูชก ผู้ติดตามมาขอ เมื่อสองพระกุมารหลบหนีด้วยความกลัว ก็ทรงติดตามมาให้ด้วยรักษาคำสัตย์ที่ทรงประทานให้แล้ว ทรงมีพระวาจาแน่นอนเหมือนดาวประกายพฤกษ์อันเป็นดาวนพเคราะห์ที่เที่ยงตรง ไม่โคจรออกนอกวิถีโคจร ไม่ว่าฤดูร้อน ฤดูฝน หรือฤดูหนาว กัณฑ์ชูชก จบ